ทำไมMoody ถึงปรับลดเครดิตอเมริกานะครับ นี่ผมให้คุณสามสี่ข้อนะครับ ข้อแรกหนี้นะครับ วันนี้อเมริกาเป็นหนี้มากเกินไปนะครับ คุณดูหนี้ของภาครัฐครับ สามสิบหก ล้านล้านนะครับ ถ้าวันนี้ขอยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณเห็นใครสักคนเป็นหนี้สินพ้นล้นตัว คุณคิดว่าความน่าเชื่อถือ คุณเชื่อถือได้ไหมครับ มีแต่มันจะน้อยลงนะครับ ผมยกอย่างพ่อค้าหมู เมื่อก่อนใส่สร้อยเส้นขนาดนี้ แต่นี้เดี๋ยวแค่นี้นะครับ แสดงว่า เอ๊ะ มันเริ่มค้าขายอะไรไม่ดี มันใช้เงินอะไรไปเยอะหรือเปล่า หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง ต่อไปข้อสอง การใช้จ่ายของอเมริกาที่เยอะเกินไปนะครับ สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณดูตัวเลขการขาดดุลนี่ครับ อเมริกานำเข้ามากกว่าส่งออกนะครับ นั่นแสดงว่า ซื้อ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 นะครับ ซื้อมากเกินไปนะครับ อย่างล่าสุดที่สหรัฐจะขึ้นภาษีจีนนะครับ คุณที่ดูไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศแห่งการบริโภคอุปโภค ยังไงก็ไม่ได้ สุดท้ายมาต้องกลับมาในจุดจุดเดิม หรืออาจจะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ข้อต่อไป การแอบผลิตเงินนะครับ ไม่รู้นะครับ ปกติก็พิมพ์อยู่แล้ว แต่นี่ที่ล่าสุดข่าวเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมา มีการพบแท่นพิมพ์เงินนะครับ สิบสี่ แท่นนะครับ มันส่งผลให้เครดิตของอเมริกา หรือความเชื่อมั่นของอเมริกาในสายตาคนทั่วโลกเนี่ยลดน้อยลงนะครับ เดี๋ยวคุณดูหุ้นนะครับ วันจันทร์หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยคุณจะเห็นนะครับ ว่าความเชื่อมั่นของอเมริกาเป็นไงนะครับ ดูหุ้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ความเสื่อมของดอลลาร์ แน่นอน ผมทำข้อมูลเกี่ยวกับดอลลาร์ที่หน้าโปรไฟล์ไปหมดนะครับ เพราะว่ามันเสื่อมลงเยอะนะครับ จาก สามสิบหก บาท ล่าสุดที่ลงไป สามสิบสอง ก็เหรียญหนึ่งหายไปเกือบสี่บาทนะครับ ฉะนั้นมันจะเสื่อม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นวันนี้ใครถือดอลลาร์ได้ยาวไม่คุ้มนะครับ เพราะโดยเฉพาะยุคนี้ขึ้นลงตาม อารมณ์ของผู้นำนะครับ ผู้นำ วันหนึ่งคิดอย่าง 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 ปรับไม่ทันนะคุณดูทองคำก็ได้ <laughs> ขึ้นร้อยลงร้อยอย่างเงี้ยนะครับ คุณลองไปพิจารณาดูนะครับ ไม่ว่าใครจะซื้อดอลลาร์ หรือซื้อทองคำ นะครับ ทองคำนี่ผมแนะนำยาว แต่ดอลลาร์สั้นๆนะครับ ถ้าไม่มีกำไรออกตัวก่อนนะครับ ไม่งั้นคุณจะเจ็บนะครับ เหรียญละบาทสองบาทก็ได้นะครับ แบ่งปันแค่นี้สวัสดีครับ